วัชระโต้ยิบแฉยับ ซิโน-ไทยก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ล่าช้า จี้พรพิษและสาธิตคิดค่าปรับรักษาประโยชน์ชาติ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาที่อาคารรัฐสภานายวัชระเพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ประธานกรรมการตรวจการจ้างโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่หรือที่เรียกว่าคตจ.แจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำแถลงของนายภาคภูมิศรีชำนิกรรมการผู้จัดการบริษัทซิโน-ไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนที่เป็นเท็จในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับโครงการการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภาคภูมิศรีชำนิกรรมการผู้จัดการบริษัทซิโน-ไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนแถลงข่าวชี้แจงปมสร้างสภาระบุว่าปฏิบัติตามขั้นตอนตรวจสอบได้ขอให้ฝ่ายการเมืองหยุดข่มขู่กรรมการตรวจงานนั้นนายวัชระกล่าวว่าในฐานะที่นางพรพิษเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐและเป็นคู่สัญญากับผู้รับจ้างตามพรบระเบียบข้าราชการรัฐสภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงขอแจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำแถลงของนายภาคภูมิที่เป็นเท็จในประเด็นต่างๆและเป็นการตอบข้อสงสัยของสังคมดังต่อไปนี้ หนึ่ง การที่บริษัทซิโน-ไทยอ้างว่านายวัชระเพชรทองและนายวิลาศจันพิทักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโครงการนั้นถือว่าไม่เป็นความจริงเพราะโครงการนี้สร้างด้วยเงินภาษีของประชาชนสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทมีการทำสัญญาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี ห้าหก ตนและนายวิลาศเป็นสสจึงมีหน้าที่ติดตามและตรวจสอบโครงการนี้อีกทั้งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบ หกสิบสาม และ เจ็ดสิบแปด ให้อำนาจหน้าที่ประชาชนชี้เบาะแสการทุจริตแก่ปปช.และแจ้งแก่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง สอง บริษัทซิโน-ไทยกล่าวหาว่าเป็นความพยายามสกัดขัดขวางการส่งมอบงานนั้นเป็นความเท็จอย่างชัดเจนเพราะตามสัญญาเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับสองห้าห้าหก ลงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี ห้าหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมการส่งมอบงานนั้นการก่อสร้างต้องเสร็จสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่องานไม่เสร็จสมบูรณ์ประชาชนผู้พบเห็นย่อมมีสิทธิทักท้วงต่อทางราชการโดยบริษัทซิโน-ไทยได้ทำหนังสือส่งมอบงานแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกห้า ตนจึงได้มายื่นหนังสือถึงนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ประธานคตจ.เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม หกห้า ในห้องประชุมและส่งหนังสือแจ้งประธานสภาผู้แทนราษฎรเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้ทราบในวันเดียวกันผลการประชุมคณะกรรมการมีมติเอกฉันท์ไม่รับงานจากบริษัทซิโน-ไทย สาม บริษัทซิโน-ไทยอ้างการก่อสร้างมีความซับซ้อนยากที่คนนอกอุตสาหกรรมจะเข้าใจถือเป็นความเท็จอีกเพราะสิ่งที่นายวิลาศจันพิทักษ์ตรวจพบคือการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบและข้อกำหนดในสัญญาซึ่งได้ส่งหนังสือแจ้งต่อนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในฐานะคู่สัญญาให้ทราบเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องแต่นางพรพิษรับทราบแล้วเพิกเฉยมากกว่า ยี่สิบ เรื่องนายวิลาศจึงไปยื่นให้ปปช.ตรวจสอบเรื่องการทุจริตต่อไป สี่ บริษัทซิโนไทยอ้างว่าได้มีการซ่อมแซมแก้ไขนั้นเป็นหน้าที่ของผู้รับจ้างตามสัญญาอยู่แล้วที่ต้องส่งมอบงานเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญาเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ สามสิบ เมษายน ห้าหก ข้อ สามสิบห้าจุดหนึ่ง และผนวก เก้า ข้อ ยี่สิบจุดสอง แต่บริษัทซิโนไทยไม่ทำทั้งหมดเช่นลิฟต์ฝั่งสวสามตัวที่เสียเนื่องจากฝนตกน้ำรั่วน้ำท่วมลงมาที่ลิฟต์สามตัวบริษัทซิโนไทยทำหนังสือถึงสภาปฏิเสธที่จะแก้ไขให้ลิฟต์ฝั่งสวจึงใช้ไม่ได้จนถึงวันนี้ข้อ ห้า บริษัทซิโนไทยอ้างว่ามีกระบวนการกดดันและสร้างกระแสทำให้การตรวจรับงานไม่เป็นไปตามธรรมชาตินั้นเป็นเท็จเพราะถ้าบริษัทซิโนไทยทำอย่างตรงไปตรงมาก่อสร้างตามแบบและสัญญาทุกประการก็ไม่มีผู้ใดปฏิเสธที่จะไม่รับงานได้และที่ผ่านมาอาจจะมีกระบวนการครอบงำข้าราชการให้ปฏิบัติในสิ่งที่ขัดต่อหลักกฎหมายและธรรมาภิบาลเช่นนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ประธานคตจ.เรียกประชุมเฉพาะกรรมการเสียงข้างมากเข้าประชุมร่วมกับเอกชนและบุคคลที่มีตำแหน่งทางการเมืองโดยไม่เชิญกรรมการเสียงข้างน้อยสามคนเข้าร่วมประชุมด้วยส่อเจตนาอะไรและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และนายสาธิตกล่าวในที่ประชุมว่าการตรวจสอบไม้ทุกแผ่นในสภาว่าตรงตามสเปคหรือไม่นั้นให้ผู้ร้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งที่ต้องเป็นความรับผิดชอบของผู้รับจ้างเหตุใดจึงไม่ให้กรมป่าไม้ตรวจสอบทุกแผ่นว่าตรงตามข้อกำหนดหรือไม่และนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้สั่งการให้คตจ.ตรวจสอบไม้ทุกแผ่นแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า คตจ.ได้ปฏิบัติตามหรือไม่ ข้อ หก บริษัทซิโนไทยอ้างว่าอาจมีกระบวนการกลั่นแกล้งขอยืนยันว่าไม่มีการกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นประชาชนธรรมดาธรรมดาจะไปกลั่นแกล้งบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีอำนาจบารมีมากล้นได้อย่างไรแต่ตนและนายวิลาศได้ทำหน้าที่พลเมืองดีที่ปกป้องเงินภาษีของประชาชนและประเทศชาติ เจ็ด นายภาคภูมิศรีชำนิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิโนไทยแถลงว่าบริษัทได้ทำงานตามแบบและตามสัญญานั้นเป็นเพียงข้ออ้างของบริษัทซิโนไทยเพราะความจริงก็คือไม่ทำตามสัญญาและข้อกำหนดดังต่อไปนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง บริษัทซิโนไทยมีการจ้างช่วงโดยจ้างบริษัท Powerline จำกัดมหาชนวงเงิน สามพัน ล้านบาทและบริษัทอื่นๆผิดสัญญาชัดเจนเพราะไม่เคยได้รับการอนุมัติจากผู้ว่าจ้างเลยได้แจ้งให้ประธานสภาและเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทราบแล้ว เจ็ดจุดสอง เรื่องไม้ตะเคียนทองตามข้อกำหนดในสัญญาไม้ยาว สาม เมตรจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แผ่นกรมป่าไม้ตรวจสอบและเป็นไม้พยอมและมีใบเสร็จจากโรงงานไม้ที่บริษัทซิโนไทยนำส่งปรากฏเป็นไม้กระยาเลย หกพันห้าร้อย แผ่นนางพรพิษมีคำสั่งให้ตรวจสอบไม้ทุกแผ่นขณะนี้คณะกรรมการตรวจสอบการจ้างยังไม่ตรวจสอบหรือตรวจสอบช้ามาก เจ็ดจุดสาม เสาไม้สักรอบสภา สี่พันสองร้อย ต้นขึ้นราและแตกร้าว สองพันสี่ร้อย ต้นและไม้ครบอายุที่นำมาใช้ในงานหรือไม่ เจ็ดจุดสี่ ผนังห้องประชุมกรรมาธิการบริษัทซิโนไทยมีเจตนาสร้างผิดแบบเพราะบริษัทผู้ควบคุมงานบริษัทที่ปรึกษาบริษัทผู้ออกแบบเห็นตรงกันว่าผิดแบบแต่ผู้รับจ้างมีเจตนาสร้างผนังผิดแบบถึงหกสิบห้าห้องของฝั่งสสและทำตามแบบสี่สิบแปดห้องที่ฝั่งสวสุดท้ายนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอนุมัติให้ตามบริษัทซิโนไทยที่สร้างผิดแบบ เจ็ดจุดห้า ผู้รับจ้างมีเจตนาสร้างประตูห้องกรรมาธิการผิดแบบจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบานโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้พูดในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนหกห้าแจ้งว่าคตจ.โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ได้สั่งการให้ผู้รับจ้างดำเนินการเปลี่ยนประตูห้องของห้องประชุมกรรมาธิการหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบานให้เป็นไปตามรูปแบบรายงานตามสัญญาก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ เจ็ดจุดหก หินวาทิตาหินทราโวทีนไม่เป็นไปตามแบบหินแกรนิตสีดำสีไม่สม่ำเสมอ เจ็ดจุดเจ็ด เสาไฟสูงสิบห้าเมตรเกือบหนึ่งร้อยต้นไม่เป็นไปตามแบบคือหล่ออัลลอยทั้งต้นแต่เป็นแผ่นเหล็กม้วนแล้วเชื่อมเป็นเสา เจ็ดจุดแปด สายไฟฝังดิน สองพันเจ็ดร้อย เมตรไม่ทำตามแบบไม่มีทรายรองพื้นไม่มีแผ่นปูนปิดทับ เจ็ดจุดเก้า ต้นไม้ที่ตายจำนวนนับร้อยยังไม่มีการปลูกใหม่ถ้าปลูกใหม่ต้องทำตามข้อกำหนดในสัญญาคือใช้เวลาแปดบวกแปดเดือนเท่ากับสิบหกเดือนต้องใช้ต้นไม้ขนาดตามข้อกำหนดในสัญญาบริษัทซิโนไทยมาขอลดงานปลูกต้นไม้ซึ่งเจตนาไม่ต้องเสียค่าปรับในเวลาสิบหกเดือนนั่นเองค่าปรับที่ล่าช้าวันละ สิบสองล้านสองแสนแปดหมื่น บาท เจ็ดจุดสิบ ลานออกกำลังกายดาดฟ้าชั้นห้าแตกร้าวน้ำท่วมขังไม่ได้มาตรฐาน เจ็ดจุดสิบเอ็ด ลานจอดเฮลิคอปเตอร์แตกร้าวเป็นตะไคร่ลื่นมีแอ่งน้ำขังราวจับเป็นสนิม เจ็ดจุดสิบสอง ตอนฝนตกมีน้ำรั่วตามเพดานชั้นต่างๆและมีน้ำซึมน้ำไหลโคนเสาคอนกรีตตอหม้อชั้นใต้ดิน บี สอง จำนวน ยี่สิบสาม ต้นและเกิดตาน้ำน้ำซึมลานจอดรถและห้องจัดเลี้ยงชั้น บี สอง กว่า หนึ่งร้อย จุด เจ็ดจุดสิบสาม ดินถมอาคารรัฐสภาไม่เป็นไปตามข้อกำหนดมีการนำเอาขยะยางรถยนต์เททับถมแทนดินและอื่นๆส่วนข้อที่แปดคือการเซ็นสัญญาก่อสร้างเก้าร้อยวันวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทเบิกจ่ายไปเกือบหมดแล้วได้ขยายเวลาก่อสร้างถึงสิ้นปีหกสามขัดมติครม.ที่ให้สร้างเสร็จภายในปีหกสองขยายเวลาก่อสร้างสี่ครั้งรวม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ วันถึงวันที่แปดพฤศจิกายนหกห้าเป็นวันก่อสร้างสภาวันที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันต้องคิดค่าปรับจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จและข้อที่เก้าเว็บไซต์เกี่ยวกับงานก่อสร้างของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีไว้ทำไมไม่เคยลงข้อมูลใหม่ที่เป็นปัจจุบันหรือแจ้งประเด็นสำคัญแม้แต่น้อยทิ้งท้ายนายวัชระเพชรทองย้ำว่าถ้าทางราชการจะไม่ปรับบริษัทซิโนไทยแม้แต่บาทเดียวก็ต้องถามว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหนบริษัทซิโนไทยกล้ารับประกันหรือไม่ว่าน้ำจะไม่รั่วอีกทั้งหลังคาและชั้นใต้ดินการที่ผู้แทนบริษัทซิโนไทยมาแถลงไม่ตรงต่อความเป็นจริงเช่นนี้มีธรรมาภิบาลหรือไม่จึงขอให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและประธานคตจ.รับทราบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เพื่อระงับยับยั้งความเสียหายต่อทางราชการและภาษีอากรของประชาชนมิให้เกิดขึ้นมากเกินไปกว่านี้สืบจากข่าวรายงาน